อันนี้เป็นตัวอย่างของโจทย์อีกตัวหนึ่งนะคะ ของในรูปแบบการปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ถนนสำหรับเดินเล่น ยาว 75 เมตรนะคะ ติดตั้งเสาไฟด้านหนึ่งของถนนโดยเว้นช่องว่างระหว่างเสา 5 เมตร จงหาว่าต้องใช้เสาไฟทั้งหมดกี่ต้นนะคะ อันนี้จะไม่ติดตั้งเสาไฟที่หัวและท้ายถนนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมก่อนเลยคือนำ 75 นะคะ ที่เป็นระยะทางทั้งหมด หารด้วยระยะห่างระหว่างต้นไม้หรือว่าระยะห่างระหว่างเสาไฟเนี่ยนะคะ ก็จะได้ออกมาว่าเท่ากับได้ 15 ช่อง ทีนี้เรามาดูแผนกันว่า เราจะต้องดูอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นเสาไฟ มีเสาไฟ 2 ต้น 1 2 นะคะ แต่เรามีช่องว่างระหว่างเสาเนี่ย 3 ช่อง ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมากกว่าจำนวนของเสาไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาจำนวนช่องเนี่ยมาลบ 1 ออกไปนะคะ เพื่อให้ได้จำนวนของเสาไฟมา จะได้เสาไฟทั้งหมด 14 ต้นค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบสุดท้ายของการ รูปแบบการปลูกต้นไม้นะคะ ที่จะปลูกเป็นวงกลม ปลูกต้นหลิวรอบสระน้ำรูปวงกลมโดยเว้นช่องว่างระหว่างต้น 7 เมตร ถ้าความยาวรอบสระคือ 84 เมตร จงหาว่าต้องปลูกต้นไม้กี่ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสระน้ำเราเป็นรูปวงกลม ปลูกต้นไม้นะคะ ทีนี้เราจะเอาระยะทางทั้งหมดก็คือ 84 เมตรนะคะนำมาหารกับระยะห่างระหว่างต้นไม้ก็คือ 7 เมตร จะได้คำตอบว่า นี่ก็จะเป็น 12 เมตรนะคะ 12 ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจำนวนของต้นไม้เนี่ยมี 1 2 3 4 ต้น จำนวนช่องว่างก็มี 1 2 3 4 เช่นเดียวกัน ซึ่งจำนวนช่องกับจำนวนต้นไม้เนี่ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตอบได้ว่าเป็น 12 ต้นได้เลยค่ะ